สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 081-915-3786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์ฮูเซ็น ฉิมกุล
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้เราก็ยังมาอยู่กับชีวประวัตินะครับของบรรดาอัครสาวกนะครับสหายคนสนิทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้จบกันไปนะครับกับ ชีวประวัติของท่านซะบินอบีวะกอสนะครับท่านเป็น1ใน10ผู้ที่ได้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองนะครับว่าเป็น ชาวสวรรค์นะครับ ส่วนซอฮาบะห์ คนต่อมานะครับที่เราจะพูดถึงชีวประวัติของท่านนะครับบางส่วนบางตอนนะครับในประวัติของท่านนะครับ ก็เป็นท่านนี้เนี่ยเป็นอีกซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับที่ได้เป็นคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันนะครับว่าเขาคนนี้เนี่ยได้เป็นชาวสวรรค์ นะครับซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นซอฮาบะห์ที่ ได้ท่านเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าเข้ารับอิสลามเนี่ยนะครับเป็น1ใน8นะครับคนแรกที่ได้เข้ารับศาสนาอิสลามในยุคนั้นช่วงแรกเลยนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เผยแพร่ศาสนา นะครับซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับท่านเนี่ยชื่อของท่านนะครับเป็นชื่อที่ลงท้ายด้วยกับ เขาเรียกว่าเป็นตานะครับเป็นเครื่องหมายของเพศหญิงนะครับซึ่งจะมีซอฮาบะห์ที่เราเนี่ยคุ้นชินแล้วก็ได้ยินนะครับ ที่ลงท้ายด้วยตากลมเนี่ยนะครับมีอยู่ไม่กี่ท่านนะครับเช่นท่านฮัมซะห์นะครับท่านมุอาวิยะห์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ที่เราได้ยินได้คุ้นกันเนี่ยจะไม่ได้ลงท้ายด้วยกับตานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักรท่านอุมัรนะครับท่านอาลีนะครับแต่ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับที่ชื่อของท่านเนี่ยลงท้ายด้วยตัวตานะครับ ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยก็คือท่านฏอลหะฮ์อิบนุอุบัยดิลลาห์นั่นเองนะครับวันนี้เราจะได้มาพูดคุยนะครับแล้วก็บอกเล่าถึงชีวประวัติของท่านนั่นเองอย่างที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าท่านเป็น1ใน8ที่ได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามในช่วงแรกๆนะครับแล้วท่านก็เป็น1ใน10คนนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรับรองว่าจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกเช่นกันครับท่านก็เป็น1ใน6นะครับคนที่ท่านอุมัรเนี่ยได้คัดเลือกว่า6คนนี้เนี่ย จะต้องเป็น6คนที่จะมารับตำแหน่งคอลิฟะห์หลังจากท่านอุมัรนั่นเองนะครับท่านอุมัรได้คัดเลือกไว้ซึ่ง6คนนี้เนี่ยเป็น6คนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปโดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัง พึงพอใจนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจใน6คนนี้นะครับซึ่งท่านตอลฮะห์ตุบนุอุบัยดิลลาห์ท่านนี้เนี่ยเป็น1ใน6เช่นเดียวกันนะครับที่ท่านอุมัรเนี่ยได้คัดเลือกไว้นะครับ แล้วท่านก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับใน5คนที่ท่านอบูบักรเนี่ยได้แนะนำนะครับให้รู้จักศาสนาอิสลามก็คือจาก ท่านตอลฮะเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ท่านอบูบักรได้แนะนำนะครับท่านอบูบักรเนี่ยได้แนะนำซอฮาบะห์หลายท่านนะครับให้รู้จักศาสนาอิสลามไม่ว่าจะเป็นท่านซาบินอบีวะกอสที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับกับท่านอบูบักรอัสซิดดีกและอีกหนึ่งคนครับที่ได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็ได้รู้จักอิสลามนะครับก็จากท่านอบูบักรก็คือท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลลาห์นั่นเอง นะครับ ท่านตอลฮะเนี่ยนะครับอิบนุอุบัยดิลลาห์เนี่ยท่าน <coughs> รูปร่างของท่านนะครับท่านเป็นคนที่ไม่ได้มีรูปร่างที่สูงเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้มี สัดส่วนที่ เตี้ยนะครับท่านเป็นคนปกติทั่วๆไปนะครับไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมากนะครับ อุลามะได้เขียนนะครับว่าท่านเป็นคนที่มีผมเนี่ยนะครับสีดำสนิทนะครับแล้วก็มีใบหน้าที่ รูปหล่อนะครับโดยกระทั่งว่าผิวของท่านเนี่ยนะครับขาวไปกระทั่งว่า เกือบที่จะไปถึงสีแดงนะครับก็คือเป็นขาวขาวเกือบที่จะออกสีแดงนั่นเองก็ออกเป็นผิวสีชมพูชมพูนะครับนี่คือท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละทีนี้ท่านตอลฮะเนี่ยนะครับท่านได้เล่าให้กับพวกเราฟังนะครับถึงว่าการที่ท่านเนี่ย ได้มีจุดนะครับที่ทำให้ท่านเนี่ยต้องการที่จะรู้จักอิสลามว่าอิสลามคืออะไรนะครับท่านตอลฮะได้เล่าให้กับพวกเราฟังนะครับว่าก็ละตอลฮะอิบนุอุบัยดิลละฮะดรตุซูกอบุสรอนะครับตอนนั้นฉันเนี่ยได้เดินทางไปทำการค้าขายครั้งหนึ่งนะ ที่ตลาดหนึ่งนะครับที่อยู่นอกเมืองออกไปก็น่าจะเป็นเมืองชามเนี่ยนะครับฟะอิซารอฮิบุนฟีซอมะอะติฮิยะกูลนะครับและทีนี้ในตอนนั้นเนี่ยมีนักบวชอยู่คนหนึ่งนะครับได้ขึ้นปราศัยแล้วก็ขึ้นถาม นะครับว่า ซาลูนะครับอะฮละฮาดัลเมาซิมอะฟีฮิมอะฮัดุนมินอะฮลิลฮารอมนะครับนักบวชคนนี้เนี่ยนะครับก็ถามกับ คนทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยว่าไปลองไปหาซิว่าในฤดูการค้าขายเนี่ยครั้งนี้เนี่ย มีใครไหมที่มาจากเมืองฮารอมก็คือมาจากเมืองมักกะห์นะครับก็ละตอลฮะฟะกุลตุนะอัมอานะท่านตอลฮะก็บอกฉันเนี่ยมาจากฮารอมมาจากเมืองมักกะห์นะครับ ฟะกอละฮัลซอฮะรออะห์มัดบะดุ นักบวชคนนี้เนี่ยนะครับก็ได้ถามกับท่านตอลฮะเนี่ยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในเมืองมักกะห์เนี่ยมี คนที่ชื่ออะห์มัดนะครับที่ชื่ออะห์มัดเนี่ย ปรากฏตัวขึ้นมาหรือยังนะครับก็ละฟะกุลตุมันอะห์มัดท่านตอลฮะนะครับก็บอกว่า แล้วใครล่ะคืออะห์มัดคนนี้ก็คืออะห์มัดเนี่ยคนไหนอะห์มัดไหนนะครับก็ละอิบนุอับดุลลาอิบนุอับดุลมุตตอลิบนะครับ นักบวชคนนั้นก็บอกว่า อัลมัดนะครับที่เป็นลูกของท่านอับดุลลอฮ์นะครับแล้วก็เป็นหลานของท่านอับดุลมุตอลิบนะครับเขาบอกว่าฮาซาชะฮรุฮูอัลลซียะครุจูฟีฮีวะฮุวะอาคิรุอันบียะ นักบวชคนนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่า ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของเขาที่จะปรากฏตัวออกมานะครับแล้วเขาคนนี้เนี่ยอัลมัดคนนี้เนี่ยก็คือเป็นท่านนบีคนสุดท้ายนะครับที่จะมายังโลกใบนี้อัลมัดคนนี้ก็คืออีกชื่อหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อท่านตอลฮะบินอุบัยดิลละเนี่ยได้ยินดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อท่านเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับมาที่เมืองมักกะของท่านที่เป็นที่เมืองเกิดของท่านนะครับท่านก็กล่าวนะครับฟาวะกอฟีกอลบีมากอละ เขาก็ยังรู้สึกนะครับท่านตอลฮะบอกว่าฉันยังรู้สึกถึงคำพูด ของรอฮิบของนักบวชคนนั้นนะครับ ฟะคอรจตุซารีอันฮัตตากอดิมตุมักกะฟะกุลตุฮัลกานะมินฮะดะซินนะครับเมื่อท่านตอลฮะเนี่ยเดินทางมาถึงเมืองมักกะท่านก็ถามกับคนที่อยู่ในเมืองนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในตอนที่ฉันเนี่ยไม่อยู่นะตอนที่ฉันไปทำการค้าขายมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นมากอลูนะอัมพวกเขากล่าวก็มีเรื่องเกิดขึ้นนะครับมุฮัมมัดอิบนุอับดุลลาห์อัลอามีนนะครับตะนับบะวะกอดตะบิอะฮูอิบนุอบีกุฮาฟะนะครับเขาบอกว่าคนในเมืองก็บอกนะครับว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่มุฮัมมัดอิบนุอับดุลลาห์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยนะครับที่ได้รับฉายานามว่าอัลอามีนก็คือ ก่อนหน้านั้นนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเผยแพร่ศาสนาเนี่ยนะครับทุกคนรู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในฐานะของคนที่ซื่อสัตย์นะครับคนที่จริงใจนะครับรักษาสัญญาทุกคนก็เลยให้ฉายานามกับท่านนบีทุกคนรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมดแต่เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอาความจริงมาเผยแพร่นะครับพูดถึงเรื่องของศาสนาอิสลามพูดถึงการเคารพบูชาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่เพียงองค์เดียวนะครับทุกๆคนในเมืองมักกะฮ์ที่ไม่เห็นด้วยกับท่านเนี่ยก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับจากรักท่านนบีนะครับกลายเป็นเกลียดนะครับจากที่เคยห่วงใยท่านนบีก็กลายเป็นคิดร้ายนะครับจ้องที่จะทำร้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วคนในเมืองเนี่ยนะครับก็บอกนะครับก็ตะบิอะฮูอิบนุอบีกุฮาฟะแล้วก็มีคนที่ติดตามคนที่เข้าลัทธิของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเข้าไปแล้วก็คือใครครับอบีกุฮาฟะก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกนั่นเองกอลฟะคอรจตุฮัตตาดะคอลตุอะลาอบีบักรท่านตอลฮะก็บอกนะท่านตอลฮะเขารู้จักท่านอบูบักรเนี่ยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วท่านทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านตอลฮะก็บอกว่าดังนั้นฉันก็เลยเดินทางไปหา ท่านอบูบักรเองเลยต้องการที่จะถามนะด้วยกับตัวของท่านตอลฮะเอง นะครับฟะกุลตุอะตะบิอะตะฮาซะรรจุลนะครับท่านตอลฮะบอกว่า โอ้ท่านอบูบักรเอ๋ยท่านได้ติดตามนะ มุฮัมมัดแล้วใช่ไหมนะ ก็ละนะอัมท่านอบูบักรก็บอกว่าใช่แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละเนี่ยท่านก็ทำการนะครับ ให้ท่านอบูบักรเนี่ยพาไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เข้ารับศาสนาอิสลามกล่าวชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เนี่ยนะครับกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคแรกเลยท่านถือว่าเป็น1ใน8คนนะครับที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม นะครับในยุคแรกๆเลยต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อ ท่านทั้งสองเนี่ยนะครับตอนนั้นท่านอบูบักรแล้วก็ท่านตอลฮะเนี่ยได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามแล้วนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับ เป็นคนที่อยู่ในบานูไตมก็คือเป็นเผ่าไตมุนนะครับเป็นเผ่าหนึ่งในกุเรชนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกุเรชเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าชื่อเผ่าของท่านนบีก็คือบานูฮาชิมนะครับเป็นเผ่าชื่อฮาชิมแต่ท่านอบูบักรกับท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละเนี่ย ทั้งสองคนมาจากเผ่าบานูไตมินนะครับก็คืออัตไตมุนเนี่ยนะครับ ก็จะมีหน้าที่ต่างกันนะครับ บางชนเผ่าเนี่ยก็ ในกุเรชทั้งหมดเนี่ยก็แบ่งเป็นสาขาต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่แตกต่างกัน บางชนเผ่าเนี่ยก็ทำการ ดูแลคนที่มาทำฮัจญ์นะครับเดินทางมาหรือบางคนนะครับก็ ดูในเรื่องของกองคลังต่างๆนะครับแล้วก็บานูไตมของท่านอบูบักรแล้วก็ท่านตอลฮะเนี่ยจะดูแลในเรื่องของ การแจกจ่ายอาหารดูแลเรื่องของกองคลังต่างๆนะครับส่วน ตระกูลของท่านอุมัรเนี่ยนะครับอิบนุคอตตอบเนี่ยเราจะรู้กันด้วยกับกิตติศัพท์ของท่านเรื่องของความกล้าหาญนะครับความชำนาญในการรบ ตระกูลของท่านอุมัรแล้วก็ตัวท่านอุมัรเองเนี่ยนะครับก็มาจากกุเรชเช่นเดียวกันแล้วตระกูลของท่านเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของ เป็นคล้ายๆดูแลความสงบนะครับดูแลความสงบแล้วก็ คอยรักษาความปลอดภัยนะครับในเมืองมักกะตอนนั้นหลายๆชนเผ่าเนี่ยก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไป นะครับซึ่งเมื่อเรื่องเนี่ยนะครับเริ่มแดงขึ้นว่าท่านอบูบักรแล้วก็ท่านตอลฮะเนี่ยได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามนะครับด้วยกับ ความฐานะนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าบารมีของตระกูลของท่านทั้งสองเนี่ยนะครับได้คุ้มกันนะครับได้ป้องกันทำให้ท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละห์แล้วก็ท่านอบูบักรทั้งสองคนเนี่ยไม่โดนกลั่นแกล้งแล้วก็ไม่โดนทรมานเหมือนที่ ซอฮาบะห์คนอื่นๆได้โดนนะครับในเมืองมักกะในช่วงระยะเวลาแรกๆอย่างที่เราเคยได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของท่านอัมมาร์บินยาซิรเอยนะครับหรือว่าท่านคอบบาอิบนุอารอดนะครับท่านบิลาลซอฮาบะห์ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นซอฮาบะห์บรรดาดุอาฟะนะครับเขาไม่ได้เป็นคนอ่อนแอหมายถึงว่าร่างกายอ่อนแอไม่ใช่นะครับแต่เพียงแค่ เขาเนี่ยไม่มีตระกูลที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่มีกลุ่มคนที่จะคอยปกป้องเขาทั้งหลายให้พ้นจากการทรมานนะครับการกลั่นแกล้งของ กุฟฟาร์มักกะห์นะครับแต่ท่านทั้งสองนี้ท่านอบูบักรแล้วก็ท่านตอลฮะเนี่ยยังมีบานูไตมินนะครับที่จะคอยป้องกันท่านทั้งสองจาก ความกลั่นแกล้งความไม่ดีของ กุฟฟาร์มักกะห์ในช่วงตอนนั้น นะครับ ทีนี้ ท่านทั้งสองเนี่ยก็ ยังนับถือศาสนาอิสลามนะครับคอยดูแลช่วยเหลือแล้วก็เรียนศาสนากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งถึงช่วงระยะเวลาการฮิจเราะห์นะครับ ฮิจเราะห์ได้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ประกาศให้ทำการฮิจเราะห์จากเมืองมักกะห์ไปสู่เมืองมะดีนะห์นะครับหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุญาต ท่านทั้งสองท่านทั้งหลายท่านตอลฮะเนี่ยนะครับกับท่านนบีก็เดินใช้ชีวิตดำเนินต่อไปจนกระทั่งถึงฮิจเราะห์ศักราชที่2นะครับที่เกิดสงครามครั้งแรกระหว่าง บรรดาซอฮาบะห์นะครับแล้วก็บรรดากุเรชมักกะห์นั่นก็คือสงครามบาดัรนั่นเอง ท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละห์เนี่ยท่านได้เข้าร่วมสงครามกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกๆสงครามนะครับยกเว้นสงครามเดียวก็คือสงครามบาดัรสงครามครั้งแรกเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าร่วม แต่ทีนี้ เราก็จะคิดว่าทำไมท่านตอลฮะไม่เข้าร่วมสงครามครั้งนี้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ทีนี้ บรรดานักวิชาการก็เล่าให้กับพวกเราฟังนะครับว่าท่านตอลฮะเนี่ยที่ท่านไม่ได้ออกสงครามบาดัรครั้งแรกเนี่ยกับท่านนบีเนี่ยไม่ใช่ด้วยกับความต้องการของท่านตอลฮะเองนะครับแต่เป็นคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้ท่านตอลฮะเนี่ยไปทำภารกิจอื่นนะครับโดยที่ไม่ต้องออกสงครามในครั้งนี้ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดเมื่อเสร็จสิ้นสงครามบาดัรนะครับ บรรดามุสลิมเนี่ยได้เป็นฝ่ายชนะนะครับได้รับชัยชนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้แบ่งส่วนนะครับแบ่งเขาเรียกว่ารางวัลนะครับให้กับท่านตอลฮะเช่นเดียวกันอีกท่านหนึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะครับก็ในเหตุการณ์ของท่านอุสมานบินอัฟฟานที่ท่านอุสมานบินอัฟฟานเนี่ย ไม่ได้ออกสงครามกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันก็เพราะว่าเป็นคำสั่งของท่านนบีครับให้ท่านอุสมานเนี่ยดูแลภรรยาของเขาเองก็คือ ลูกสาวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นความต้องการของท่านอุสมานนะครับที่ ไม่ได้อยากจะออกสงครามไปเองแต่เป็นคำสั่ง ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เช่นเดียวกันกับกรณีของท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละห์เนี่ยนะครับที่ท่านไม่ได้ออกสงครามบาดัรก็เพราะเป็นคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เมื่อมา ปีถัดมานะครับที่เราทราบกันก็คือเกิดสงครามครั้งที่2เกิดขึ้นก็คือสงครามอุฮุดนะครับท่านตอลฮะนะครับได้เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้แล้วท่านก็ได้ พิสูจน์ให้ได้เห็นนะครับถึงความกล้าหาญแล้วก็พิสูจน์ให้ พวกเราได้เห็นนะครับถึงความรักของคนคนหนึ่งที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ท่านอบูบักรนะครับได้พูดให้กับพวกเราฟังได้บอกให้กับพวกเราฟังถึง เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับว่าซาลิกัลโยมกุลลูฮูลิตอลฮะ นะครับท่านอบูบักรบอกว่า ในสงครามอุฮุดครั้งนั้นวันนั้นเนี่ยทั้งวันเลยเนี่ยวันนั้นน่ะต้องขอ มอบนะครับเหมือนความดีความชอบแล้วก็ วันยกให้เขาเลยให้ใครครับให้ท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละทำไมท่านอบูบักรต้องพูดแบบนี้นะครับท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละ ได้ทำอะไรนะครับถึงท่านอบูบักรถึงได้ยกย่องท่านถึงนั้นว่าวันนั้นทั้งวันน่ะนะครับการทำสงครามอูฮุดในวันนั้นเนี่ย เหมือนกับของท่านตอลฮะคนเดียวเลยนะครับดาลิกะกุลลูฮูลิตอลฮะนะครับ เพราะอะไรเรามาดูกันเนี่ยนะครับเพราะว่าท่านตอลฮะในช่วงตอนนั้นเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมื่อ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้แต่งตั้งนะครับบรรดาพลธนูให้ขึ้นไปอยู่บนภูเขาอูฮุดนะครับแล้วก็นบีก็สั่งเสียนะครับว่าไม่ว่ามุสลิมจะชนะหรือมุสลิมจะพ่ายแพ้เนี่ยอย่าได้ลงมานะครับอย่าได้ลงมาให้ยึดฐานที่มั่นตรงนั้นไว้นะครับแต่เหตุการณ์มันก็ดำเนินต่อไปนะครับบรรดากุเรชมักกะเนี่ยก็ถอยทัพไปล่าถอยไปนะครับ จริงๆแล้วคอลิดบินวาลีดตอนนั้นที่ยังไม่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยต้องการที่จะ วิ่งมาล้อมนะครับต้องการที่จะประกบนะครับเพื่อ ให้มุสลิมเนี่ยอยู่โดนล้อมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับแต่ที่คอลิดบินวาลีดท่านคอลิดบินวาลีดตอนนั้นไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้นะครับเพราะว่าติดพลธนูนี่แหละที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสั่งไว้นะครับจะอ้อมมาก็ไม่ได้เจอพลธนูเนี่ยยิงดักยิงดักไว้เรื่อยๆ นะครับทีนี้เมื่อพลธนูได้เห็นว่ากุเรชมักกะเนี่ยเริ่มถอยไปแล้วพวกเขาก็คิดว่าสงครามเนี่ยจบสิ้นลงแล้วยังไงกุเรชมักกะก็แพ้แน่ๆ พวกเขาก็ ลงมาเนี่ยนะครับลงมาเก็บทรัพย์สินอะไรต่างๆอย่างที่เราเคยได้ฟังกันเนี่ยนะครับเมื่อท่านคอลิดบินวาลีดตอนนั้นได้เห็นนั้นท่านก็เห็นแล้วว่ามีช่องทางนะครับมีโอกาสและที่จะสามารถที่จะขนาบข้างนะครับบรรดา กองทัพของนบีมุฮัมมัดได้นะครับคือตอนนั้นเนี่ยจุดหมายอย่างเดียวเลยนะครับของบรรดากุเรชมักกะเนี่ยกุฟาร์มักกะตอนนั้นเนี่ยนะครับ คือการสังหารท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อถ้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตแล้วนะครับก็แน่นอนแหละทุกคนจะต้องแตกทัพซอฮาบะห์ทุกคนก็ต้องพ่ายแพ้แน่ๆนะครับเหมือนการถอนรากถอนโคนศาสนาอิสลาม ทีนี้เมื่อท่านคอลิดบินวาลิดเห็นนะครับก็ทำการขนาบข้างเรียบร้อยเนี่ยนะครับ บรรดามุสลิมก็เริ่มทัพก็เริ่มที่จะแตกนะครับทัพก็เริ่มจะแตกบรรดามุสลิมหลายๆคนเนี่ย ก็เริ่มหนีถอยหนีถอยเนี่ยนะครับ จนกระทั่งว่าเหลือคนเนี่ยที่ ล้อมรอบท่านนบีเนี่ยอยู่ไม่กี่คนที่คอยปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ไม่กี่คนประมาณ บางริวายัตก็บอกว่า9คน บางสายนั้นก็บอกว่า12คนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ล้อมรอบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนนั้นคือชาวอันซอร นะครับคือชาวอันซอรแล้วก็มีชาวมุฮัจิรินอยู่ไม่กี่คนนะครับ แล้วเรื่องราวของท่านฏอลฮะฮ์ อิบนุ อุบัยดิลละห์กับ สงครามอูฮุดของท่านจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดรับติดตามกันในตอนต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮูเซ็น ฉิมกุล ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม